สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมการทำสีคาลิปเปอร์นะครับ คาลิปเปอร์ตัวนี้ก็จะเป็น คาลิปเปอร์ 1UZ นะครับ หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าเบรกอริโต้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องตรวจสภาพเบรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเบรกที่แปลงมาแล้วนะครับ คู่นี้เขาแปลงใส่ Toyota Fortuner นะครับ ก็จะมีรอย milling แล้วก็คว้านท้อง เพราะว่าเบรกนี้ใส่กับจาน 360 มิลนะครับ ถ้าเราไม่คว้านท้องนะครับ ใส่จานใหญ่ก็อาจจะทำให้ติดได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเบรก 1UZ อริโต้เดิมๆเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาภาพให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีขีดตรงกลางของหน้าปั๊มอยู่ ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมงานนี้มันเป็นหน้าเรียบนะครับ ผมประเมินดูแล้วก็เขาทำการโป๊พอกหน้ามานะครับ โป๊พอกหน้าเพื่อ ให้สามารถเราเพ้นโลโก้เบรกได้แล้วก็หน้ามันจะเรียบนะครับ ถามว่าเราปาดออกได้ไหมขีดตรงกลางปาดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราปาดออก มันจะเป็นสภาพนี้ครับ ก็คือน้ำมันมันจะรั่วนะครับ เพราะว่าขีดตรงกลางของหน้าคาลิปเปอร์เนี่ยมันจะเป็นทางเดินน้ำมัน เราจึงไม่สามารถปาดให้เรียบได้นะครับ เราจึง ต้อง พอกหน้าด้วยสีโป๊ครับ อันนี้จากที่เก่าเขาพอกมานะครับ เดี๋ยวผมทำการลอกสีเก่าเดิมดูสภาพของ หน้าปั๊มก่อนนะครับ ว่าเขาพอกหน้ามาเป็นแบบไหนนะครับ พอเราลอกสีออกเสร็จนะครับ เราก็มาตรวจสภาพต่อนะครับ ก็คือเขาพอกหน้ามาด้วยสีโป๊นะครับ แล้วก็มีการปาด ทางเดินน้ำมันนิดนึง แต่การพอกหน้าของเขาเนี่ยมันยังไม่ค่อยเนียนนะครับ มันยังไม่ค่อยกลืนกับของเดิม มันจะมี ร่องของ ระหว่าง เนื้อ ปั๊มเบรกแล้วก็เนื้อโป๊นะครับ มันทำให้ดูไม่เรียบเนียนแล้วก็ไม่เนียนตานะครับ แล้วก็ ผมจะไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่าผมตรวจสอบแล้วเขาทำมาดี ในการพอก มีความแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ มันจะเห็นสันของ ผิวเดิมกับผิวโป๊เลย เดี๋ยวผมจะ ปรับหน้าปั๊มใหม่ให้มันเนียนสวยนะครับ อันนี้ดูมันไม่ค่อยมีมิติครับ แล้วก็สังเกตดูบน หน้าปั๊มก็จะดูแบนๆเรียบๆ มันจะไม่ค่อยสมมาตรกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ลอกสีออกไปก่อนนะครับ จนให้เหลือ มีเนียมเปรยๆ แล้วก็ส่วนที่พอกหน้าไว้เราก็จะเก็บไว้นะครับ ผมประเมินดูแล้วก็เขาก็ไม่ได้โป๊ลงไปในเนื้อเหล็กโดยตรงเลย เขาก็จะมีการรองพื้นอะไร หลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็ ขัด สีเก่าออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสภาพที่เขาพอกมา ก็พอกมาไม่ค่อยเต็มครับ ยังเห็นเหลี่ยมสันของเนื้อเดิมกับ เนื้อที่พอกชัดเจนนะครับ แต่กระบวนการทำเขาดีครับ ไม่มีตามด ไม่มีรูอากาศ แล้วก็เขาโป๊ โดยที่ไม่ได้ปะทะเนื้อเหล็กโดยตรงนะครับ มีการรองพื้นอย่างดีนะครับ ผมก็เลย เก็บส่วนที่ดีของเขาไว้นะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องปั้นหน้า ปรับใหม่ให้มันดูสวยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตก็คือตรงที่เขา milling เนี่ยจะมีรอยคมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขา milling ออกโดยที่ไม่ได้ลบคมให้เลย เราจะต้องลบคมก่อน เนี่ยครับที่เขา milling เพื่อดัดแปลง คาลิปเปอร์นะครับ เราก็ใช้ เครื่องเจียสายอ่อนนะครับ ใส่ดอกคาร์ไบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บ ขอบงานทั้งหมดนะครับ ที่เขา milling มา เพื่อ ให้การทำงานสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่บาดมือนะครับ เวลาทำงาน แล้วก็ให้ชิ้นงานดู เรียบเนียนสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากจะเป็นการเจียลบคมแล้วนะครับ ยังรวมถึงการปรับ พื้นผิวของเก่าเดิมที่มันหยาบๆนะครับ ก็ขัดให้มันลื่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เจียแต่งส่วนที่มีรอยบิ่น หรือ ขอบสันชิ้นงานไม่สวยนะครับ เพื่อให้งานดูเนียนสวยยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยจะสังเกตดูว่าผมก็จะเก็บรอยทั้งหมดนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนะครับ เพราะมันต้องใช้ความละเอียดนะครับ พอเราเจียแต่งเสร็จเราก็เปลี่ยนดอกเป็นขดลวดนะครับ เพื่อปัด ให้ชิ้นงานสะอาดนะครับ ตามซอกตามหลืบนี้ก็คือ ไม่มีคราบสนิม แล้วก็ไม่มีคราบขี้เกลือใดๆเลยนะครับ มีบางคนอาจจะดูคลิปเราแล้วอาจจะคิดว่าทำไมแค่งานคาลิปเปอร์เบรกทำไมถึงต้องงานละเอียดขนาดนี้มันอยู่ในล้อทำไม ต้องทำให้เนียนทำไมต้องทำให้ดีนะครับ ซึ่งผมก็จะแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่า เราก็มีกลุ่มลูกค้าที่เขา เห็นความสำคัญของงานเบรกนะครับ ก็คือ รถสวยแล้วแต่งมาสุดยอดแล้วนะครับ เบรกก็ต้องเนียนตามนะครับ ถ้า เบรกไม่เนียนนะครับ มัน จะดูไม่สุดอะครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเราก็จะ มีนะครับ กลุ่มที่ชอบในงานเบรกที่ต้องการความเนียนนะครับ เนี่ยครับ ผมล้างผิวให้ใหม่นะครับ พอเนื่องจากงานค่อนข้างมาหยาบนิดนึงนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ ตากชิ้นงานให้แห้ง แล้วเราก็ติดกระดาษปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้สีโดนนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับว่าการติดกระดาษเนี่ย คือเพื่อป้องกันไม่ให้สีไปโดนจุดที่สัมผัสกับผ้าเบรกหรือการทำงานของเบรกนะครับ เพราะอาจจะทำให้ติดขัดในการทำงานของระบบเบรกนะครับ เราจึงสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ผสมสีรองพื้น Epoxy นะครับ ตัวนี้ตัวเกรดคุณภาพสูงนำเข้าจากยุโรปนะครับ เราใช้แต่ของดีๆให้กับลูกค้าเรานะครับ เหมือนเดิมครับ พ่นเปียกๆ2รอบ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ แล้วก็เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นควรทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงครับ ก่อนไปขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็จะสังเกตงานผมนี่พ่นแม้ทั้งหมุด ผ้าเบรกนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ดีเลยนะครับ พ่นเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ ปล่อยให้แห้งสนิท แล้วก็เราทำการ ขัดเปิดผิว ตรง ขัดเปิดผิวเพื่อเราจะ เก็บรอยแล้วก็พอกหน้าใหม่นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานเช่นกันนะครับ เราต้องพอกหน้าปรับผิวชิ้นงานเก็บรอยทุกส่วนนะครับ ไม่ให้มีรอยจิกรอยถลอกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็ขัดเรียบแบบนี้เลยนะครับ พอเราขัดเรียบแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ ใช้รองพื้น 2K เพื่อพ่นกลบรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากเบรกตัวนี้เนี่ยมีการพอกหน้า มานะครับ แล้วก็เก็บรอยเยอะนะครับ เราจึงใช้ Epoxy ที่ผมพ่นเมื่อขั้นตอนแรกนะครับ ทับไปอีกทีหนึ่งเพื่อบล็อก และทำให้สีมันยึดเกาะดี แล้วก็เหนียวทนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Epoxy 989 ในการกลบรอยแทนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 24 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับ พอสีแห้งแล้วเราก็ใช้ไกด์โค้ด ที่เป็นผงดำๆที่อยู่บนชิ้นงานครับ อันนี้คือไกด์โค้ดนะครับ เพื่อขัดเป็นไกด์ ให้รู้ว่าส่วนไหนเรียบแล้วนะครับ ถ้าเกิดส่วนไหนสีดำหายไปแล้วก็คือเรียบแล้ว เราก็ไปขัดส่วนอื่นได้เลย อันนี้ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับลูบน้ำ สำคัญก็คืออย่าขัดให้สีรองพื้นทะลุจนเห็นเนื้อมีเนียมนะครับ เห็นเพื่อนๆส่วนใหญ่เวลาขัดตรงขั้นตอนนี้ครับ สีจะทะลุตามสันตามขอบนะครับ จริงๆแล้วพยายามอย่าให้มันทะลุนะครับ เพื่อเป็นชั้นปกป้องแล้วก็ยึดเกาะ อย่างดีนะครับ สังเกตว่าผมจะค่อยๆขัด อันนี้ผมเร่งสปีดวิดีโอนะครับ ที่จริงผมจะขัดช้ามากๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานมากๆในจุดนี้นะครับ เราขัดให้เรียบเนียนไปเลยครับ พอขัดเสร็จแล้วก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูว่าหน้าปั๊มเนี่ยผมก็จะจัดทรงให้เนียนตายิ่งขึ้นครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรก็จะดูกลมกลืนมากกว่าเดิมนะครับ พอเราขัดเสร็จแล้วก็แขวนงานให้แห้งแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราเช็ครอยทุกส่วนครับ ไม่มีรอยจิก ไม่มีรอยตามด ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราก็ไปขั้นตอนพ่นสีจริง เพ้นโลโก้ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยฝนตกแทบทุกวันนะครับ ผมก็ไม่ได้ ตั้งกล้องไว้นะครับ เพราะว่าต้องเร่งทำงานให้เสร็จแข่งกับ ฝนที่ตกอยู่บ่อยๆนะครับ แต่คลิปเก่าๆผมก็ทำไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เพื่อนๆลองย้อนไปดูได้เลยนะครับ ส่วน ขั้นตอนนี้ผมก็ทำการอบไฟอินฟราเรดนะครับ เนื่องจากฝนตกตลอดทั้งวันเลย เราป้องกันไม่ให้ ความชื้นเข้าไปในเนื้อสีของเรานะครับ แล้วก็ไฟอินฟราเรดเนี่ยจะช่วยให้ อบ ไม่ให้มีความชื้นนะครับ ซึ่งไฟอินฟราเรดนี้จะมีมูลค่าสูงนะครับ เราก็จะมีไว้เพื่อทำงานในลักษณะ สถานการณ์แบบนี้นะครับ นอกจากเราทำสีให้ลูกค้าแล้วเนี่ย เราก็จะมีบริการเช็คลูกสูบซีลยางนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้ทำแต่สีครับ เราก็ ตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ เจ้านี้เนี่ยก็ซีลยางอะไรยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าซีลยาง มีปัญหาเสื่อมสภาพเราก็จะแจ้งลูกค้าแล้วก็พูดคุยกัน เรื่องราคางานในการเปลี่ยนซีลในลำดับต่อไปนะครับ จาระบีที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นจาระบีสำหรับทาระบบภายในเบรกโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกรดที่มีคุณภาพนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะส่งงานเบรกมาให้เราทำสีนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ส่งรูปสภาพชิ้นงานจริงนะครับ มาทางเพจ Facebook นะครับ BB SHOP 34 จำหน่ายสีพ่นรถ เพื่อให้เราประเมินราคาแล้วก็คุยรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ เพื่อนๆที่สอบถามราคาทำสีทางโทรศัพท์ ผมจะไม่สะดวกในการให้ข้อมูลนะครับ เนื่องจากผมไม่เห็นหน้างาน สภาพเบรกของลูกค้าเป็นแบบไหน ลูกค้าต้องการทำสีอะไร บางที สอบถามแค่ราคาทำสีเท่าไหร่เงี้ยผมไม่สามารถประเมินราคาให้เพื่อนๆได้จริงๆครับ เพราะว่าเบรกมันจะมีหลาย pot ด้วย ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก หรือสีที่ลูกค้าเลือกในการทำเนี่ย ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ หรือบางทีให้ทำโลโก้ แบบอื่นนะครับ ผมก็ต้องมีการทำบล็อกในการ paint ใหม่ ซึ่งจะมีค่าทำบล็อก แล้วก็หรือจะเป็นแบบหยอดสี ซึ่งลักษณะงานนะครับ ความยากง่ายมันจะต่างกันนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนขัดซักเงานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เหมือนกับการขัดสีรถยนต์เลยนะครับ มีการ ขัดปรับหน้าผิวแลกเกอร์ แล้วก็ขัดหยาบขัดละเอียดนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมถ่ายก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการขัดละเอียดแล้ว ซึ่งจริงๆการขัดยามันจะมีขั้นตอนที่ ลึกกว่านี้นะครับ เราสามารถขัดทับโลโก้ได้เลยครับ เพราะว่าโลโก้นี้จะเป็นโลโก้ paint นะครับแลกเกอร์เคลือบ ลงไปรูปจะแทบจะไม่ค่อยสะดุดนิ้วนะครับ แล้วก็สังเกตหน้าปั๊มนะครับที่ผม ปั้นทรงใหม่นะครับ ก็ จะโค้งกลืนสวยนะครับ เข้ากับรูปทรงของคาลิเปอร์ได้อย่างดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่า ส่วน ด้านบนนะครับ ไม่ได้เป็นส่วนที่โชว์ในตอนใส่รถนะครับ แต่ในเมื่อเราส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะเห็นทุกส่วนนะครับ ฉะนั้นเราจึงต้องขัดยาทุกส่วนเท่าที่ขัดได้นะครับ ส่วนไหนขัดได้เราจะขัดให้ทุกส่วนเลยให้เพื่อนๆได้เห็นว่าความเนียนของการทำสีของร้านเราเนี่ยจะใส่ใจรายละเอียดอย่างมากนะครับ พอเราขัดซักเงาเสร็จเราก็จะสามารถส่งงาน ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนจบในการทำสีคาลิเปอร์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชมตอนงานเสร็จ เรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ